เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม Line Rangers นะก็ อ๋อตอนนี้ก็เอ่อ stage event วิ่งนะครับผมก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ ทำคะแนนได้อยู่ที่ แปดแสนนะครับผมก็อยู่อันดับที่ แปดพัน นะก็ได้กบฟ้ามาตัวหนึ่งนะครับผมก็แล้วก็ได้ตั๋วมาอีก สิบห้า ใบนะก็ อันนี้เนี่ยเห็น สิบสี่ ใบใช่ไหมแต่ว่าในกล่องของขวัญเนี่ยก็จะมีอยู่อีกหนึ่งใบก็เป็น สิบห้า ใบนะครับผมก็ สำหรับตั๋วนะครับผมก็ได้มาก็ไปจัดสรรกันเอาเองนะครับผมว่าจะเก็บเอาไว้รออของ อะไรรางวัลแชร์รวม ยี่สิบ นะครับผม ยี่สิบ ใบ หรือว่าจะเลือกที่จะไปเปิดเลยเออก็ คิดคิดกันเอาเองนะครับผมส่วนของผมก็จะสะสมไปก่อนนะนะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมตู้กาชาใหม่นี่ ไม่ใช่ตู้กาชาใหม่แล้วก็เป็นตู้เกียร์เออตู้เกียร์เพิ่มโอกาสแล้วนะครับผมดาบคิคุจูมันจินั่นเองนะ เออเนี่ยคือแบบ เป็นดาบที่ผมค่อนข้างที่จะอยากได้มากๆเลยนะนะคือแบบอยากได้จะจัดเลยนะครับผมเพราะว่า เนี่ยทุกคนดูดิ อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะแล้วก็พลังโจมตีรวม สี่ร้อยสี่สิบสี่ ก็อ่าสำหรับค่าบนนี่ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันแบบรวมไม่ว่าจะเป็นของไหวพริบไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นของอ่าเวทโจมตีหรือว่าพลังนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับผมถ้าเกิดใส่ตรงสายหน่อยเนี่ยก็จะได้ option ที่สี่นะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมผมเนี่ยเองก็เอ่อผมเองเนี่ยก็ได้เล็งเอาไว้แล้วว่าจะใส่ให้ตัวอะไรดีนะครับผมก็ที่ผมคิดเอาไว้นะครับผมตัวที่หนึ่งนะ ผมจะใส่ให้ตัวเอลิสของเรานะครับผมก็ที่อยากใส่ให้เอลิสเพราะว่า skill ที่หนึ่งของเอลิสเนี่ยมันจะได้แบบว่า เคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังมันจะได้แบบว่าติดแบบติดเลยนะครับผมคือแบบติดแบบยิบยักเขาเรียกว่าอะไรติดแบบยิบยิบอะเออ แล้วก็ตัวที่สองเอลซ่านะครับผมดาบหมุนวนเนี่ยมันก็เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันแค่เพิ่มทักษะให้นี่นี่หว่ามัน มันมันมันไม่น่าจะทำให้ติดเร็วปะ เอ๊ะมันไม่น่าจะทำให้ติดดีไหม เอ่อเดี๋ยวนะผมลืมค่าแล้วเดี๋ยวขออันนี้ก่อนแบบนะอ่า อ๋ออาจจะอัตราโจมตีโดนแน่นอนเออมันคืออัตราโจมตีโดนแน่นอนไม่ใช่ความแม่นยำทักษะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ โดนแน่นอนนะครับผมก็คือแบบใช้ skill ปุ๊บแล้วมันก็โดนแน่นอนเลยนะ เนี่ยตัวที่หนึ่งผมก็จะใส่ให้เอลิสตัวที่สองเอลซ่าตัวที่สามนะครับผมก็เป็น นี่นะชุดมูนเยลลี่นะครับผม ส่วนตัวที่สี่ผมจะใส่ให้เป็นตัวฮิมาวารินะครับผม ก็ถ้าเกิดได้ได้อาชินั้นมาผมจะใส่ให้ฮิมาวารินะครับผมเพราะว่าเนี่ย ระยะเวลา cooldown skill Ranger ของฮิมาวาริมันอยู่ที่ สิบสาม วินะครับผมซึ่งมันนานมากนะ ก็เอ่อประมาณแค่นี้ที่ผมจะเลือกเอ่อที่ผมจะเลือกใส่แล้วก็อีกตัวนึงนะครับผมก็ไม่แน่นะผมอาจจะใส่ให้เห็ดพิษก็ได้นะ เห็ดพิษนะครับผมมันมีไอ้นี่นะ stun ชะงักสิบวินะคือแบบ skill มันแบบ นะคือผมชอบ skill มันอะ แล้วก็ยกเลิกอมตะด้วยนะคือแบบ ตีทะลุอมตะนะครับผม แล้วก็ skill ที่สองอันนี้ก็อืมเอ่อก็ก็ดีนะก็ใช้ได้นะแต่ว่าผมเนี่ยจะเน้นที่ skill แรกมากกว่านะของไอตัวเห็ดพิษเนี่ยนะคือแบบ ถ้าเกิดได้เกียร์นั้นมาคู่กับอันนี้นี่คือแบบโคตรจะดีเลยนะอ๋อแล้วก็ ตัวเซซึนะของผมคือ นี่นะครับผม ได้มาอีกตัวเรียบร้อยแล้ว คือแบบว่าผมจะกุ้มใจจริงๆเลยคือแบบอยากได้โทวะแต่ว่าผมมาแบบสุ่มได้ตัวเซซึนะแล้วได้มาสองตัว ก็นั่นแหละนะครับผมคือผมเนี่ยแบบว่าอยากได้ตัวโทวะมากๆแต่ว่าไม่ได้ตัวโทวะมาได้ตัวเซซึนะแบบสองตัวคือแบบ เซ็งจริงๆเชียวเลยนะคือตอนแรกผมก็ อย่างที่ได้บอกทุกคนไปนะครับผมว่าผมเนี่ยจะแบ่งเปิดก็คือผมจะเอาไปเปิดตั๋วของตั๋วทั้งหมดเนี่ยผมจะเอาไปเปิดที่อินุยาชะใช่ไหมแต่ว่าคือแบบ อดใจไม่ไหวที่จะเปิดของโทวะจริงๆนะเพราะว่าคือผมแบบว่า อยากได้ตัวโทวะมันมากๆเลยนะครับผมคือเนื่องด้วยเนื่องด้วยที่ทีมผมเนี่ยธาตุน้ำคือแบบ ไม่ค่อยจะมีเนี่ยเดี๋ยวผมเอาทีมโคลาโบให้ดูนะ เนี่ยทุกคนก็ดูทีมโคลาโบธาตุไม้มีไปแล้วหกตัวธาตุไฟสามตัวและธาตุน้ำทุกคนดู หนึ่งตัว คือแบบ สุดยอดไม่รู้จะพูดยังไงดี คือธาตุน้ำที่เก่งๆไม่ใช่ว่าออกไม่ใช่ว่าเออมันออกมาแล้วมันไม่แล้วมันไม่มีนะ คือมันก็มีเนี่ยอย่างอ่ะอันเนี้ย มากิก็ถือว่าใช้ได้นะคือมันแบบมันมันก็ดีเนี่ยอ่ะอย่างไอตัวแมวน้ำอย่างเงี้ย ไอตัวนี้ตัวนี้มันจะดีหรือเปล่าอันนี้เอ่ออันนี้ไม่แน่นะครับผมไม่เห็นใครเขารีวิวนะแต่ก็ ดูจาก skill นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะแล้วก็มีไอ้นี่ พลัง hyper ก็โอ้โหคือแบบเนี่ยธาตุน้ำอย่างเงี้ยผมเปิดไม่ได้อ่ะ อ่าเอลลี่เนี่ยไหวพริบอันนี้พลังอ่ะอันนี้ก็พลังอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ผมมีอีกรหัสหนึ่งก็ลองเอามาเล่นดูนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ไม่ลองหรอกผมก็เอามาเล่นเลยอย่าง นี่ เกิดชาตินี้ไม่ต้องเทพผมก็ไปได้ลูเดียสที่เป็นธาตุน้ำ แล้วก็ไหน เนี่ยอย่างอ่า Goblin Slayer อยากได้นักบวชหญิงกับตัว Goblin Slayer ผมก็ไม่ได้คือแบบเนี่ยอันนี้ก็ชินจังก็ไม่ได้อีก เออคือแบบ damage น้ำผมไม่มีเลยอะคือแบบ เวลาจะตีทีนึงนะคือแบบเอาง่ายๆเวลาตีกับคนอื่นนะ ผมสู้นัตสึไม่ได้เลยคือแบบเจอนัตสึทีไรคือแบบผมแบบแพ้ทุกทีเพราะว่านัตสึ skill เนี้ย skill ไอ skill โจมตีของมันคือแบบโคตรที่จะแรงเลยนะครับผมคือแบบโดนทีก็คือแบบธาตุไม้ผมหายเกลี้ยง แล้วก็เอลซ่านี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมคือแบบใช้ดาบหมุนวนทีเรียกว่ารู้ผมที่เลือดหนึ่งร้อยล้านก็เดี้ยงนะครับผมคือแบบ ตายทันทีอะคือแบบ ตอนนี้คือสองตัวนี้นี่คือแบบเรียกว่าโคตรที่จะโหดโดยเฉพาะตัวเอลซ่านะครับผมคือแบบโหดจริงๆถึงแม้ว่า ความสามารถ hyper มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่คือไม่เท่าไหร่เลยแหละเรียกว่าค่อนข้างจะกระจอกเลยนะครับผมสำหรับความสามารถ hyper ถ้าเกิดความสามารถ hyper เปลี่ยนเป็นแบบของริมูรุอย่างเงี้ยคือแบบจะดีนะเออจะดีมากเลย หรือว่าเปลี่ยนเป็นของแบบอย่างเงี้ยเอลซ่าไม่ใช่เออไม่ใช่ของตัวเอลิสนะเอออย่างเงี้ยคือแบบมันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับผมแต่ก็เออนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคือแค่นี้ตัวมันก็โคตรจะโหดแล้วนะถ้าเกิดความสามารถ hyper มันโหดอีกมันจะกลายเป็นว่ามันจะโคตรโหดกว่าเดิมอะนะเออ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมผมเนี่ยมีเพชรอยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมใช่ไหมอ่าเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะผมมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรซึ่งการสุ่มเนี่ยมันต้องใช้อยู่ที่สี่เอ่อสองร้อยเพชรเออเราต้องใช้อยู่ที่สองร้อยเพชร แต่ว่าผมเนี่ยมีอยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรอะคือแบบมันมันไม่ได้ใช่ไหมเออมันสุ่มไม่ได้ขาดอีกห้าสิบเพชรอะนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเนี่ยเคยเรียนเป็นแบบวิชาของพ่อหมอแม่หมอมาหรือไม่ใช่สิเพราะว่าผมเคยเรียนวิชาของพ่อมดแม่มดมานะครับผมเพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะทำ เออลิ้นพัน เอาใหม่ ผมเนี่ยจะทำการเสกรูบี้นะครับผมโดยการที่ผมจะกดไปที่เพื่อนนะเพื่อนเนี่ยเขาจะใจดีเขาจะแจกรูบี้ให้กับผมนะเออนะเดี๋ยวผมจะกดไปเลยนะกดไป จากนั้นก็ขอรูบี้จากเพื่อนเรียบร้อยแล้วกดตรงนี้ดีกว่า ขอรูบี้จากเพื่อนเรียบร้อยแล้วต่อไปก็กดตรงนี้ ก็นี่นะครับผมผมก็ได้ทำการเสกรูบี้เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบรูบี้นะแต่ว่าคือแบบมันก็สุ่มได้แค่สองครั้งแล้วแต่ว่าก็ พลังในการเสกของผมเนี่ยมันก็ได้หมดไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะทำการสุ่มแค่สองครั้งพอนะครับผมเออ ก็สำหรับรอบนี้คือเรียกได้ว่าผมเนี่ยวางแผนมาดีแล้วนะครับผมตอนถ้าเกิดเป็นปกติอย่างอื่นเนี่ยผมจะเอามาเปิดที่ตัวหมดเลยนะครับผมผมจะไม่ค่อยสนใจเกียร์แต่ว่าเกียร์รอบนี้คือแบบ มันไม่ได้จริงๆนะครับผมคือดาบคิคุโจมันจินี่คือมันแบบ เนี่ย อัตราโจมตีโดนแน่นอนกับย่นระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่คือแบบมันมันดีมากอะนะเออผมอยากได้มากเลย มา ก็เดี๋ยวจะทำการสุ่มกันเลยนะครับผมก็สุ่มแค่สองครั้งมาดูกันซิว่าดวงผมเนี่ยมันจะถึงหรือเปล่านะ สูตรของพี่เอ่อกอนซุดเขายังไงนะเจ็ดครั้งปาฏิหาริย์ใช่ไหมของผมก็ ไม่อยากจะก๊อปของเขาสูตรของผมก็เรียกว่าเรียกชื่อปาฏิหาริย์แล้วกันนะเออเอาก๊อปคำว่าปาฏิหาริย์หน่อยแล้วกันไปขอ ดาบ คิ คุ จู มอน จิไปไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะแต่ก็ขอให้ออก เอาง่ายๆขอแค่ไม่ให้มันออกห้าดาวล้วนแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะ ไปเจ็ดดาวอือหือ ไปโอ้โหเดี๋ยวนะมาสองรอบแล้ว เจ็ดดาว นะสามเจ็ดดาวสิเจ็ดดาว เฮ้ย เอ้ยไม่เอาเจ็ดดาว รอบสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอ่า ห้าดาวล้วน เดี๋ยวแล้วคือ โอ้โห ห้าดาวล้วน โคตรที่จะแบบ เอาซะผมไม่กล้าเปิดต่อเลยอะโอ้ยห้าดาวล้วนเปิดต่อดีไหมวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไร คอนเทนต์ ไปขอไม่ไม่เอาดีกว่าไม่ใช้สูตรละสูตรแล้วเดี๋ยวมันเหมือนรอบเมื่อกี้ไป เอาดาบคิคุจูมอนจิเจ็ดดาวมาสิเพื่อน ไป ไปเจ็ดดาวมาเจ็ดดาวมา สักชิ้นก็ยังดีเจ็ดดาว เจ็ดดาวมาไหมเจ็ดดาวเจ็ดดาวไม่มา อ่า โอ้โห บุคคลที่ดองรูบี้มาแต่ว่าดองมาแล้วก็เจอสภาพแบบนี้ก็ ก็ก็นะเออ ก็ ไม่มีจะพูดนะคือแบบ เออ เหลือตั๋วกาชาอยู่ก็เอาไปเปิดแล้วกันเผื่อได้โทวะมาย้อมใจไปขอตัว โท วะ แล้วคือแบบได้แต่เกียร์หกดาวมากากๆอย่างน้อยให้ของพวกแบบ เซลลี่มาอย่างน้อยก็ยังดีแต่ครั้นี้คือมันแบบเออ โอ้โห ได้กรรมการแจกใบเหลืองอีกโอ้ยดวง ทำไมมันแย่อย่างนี้วะเนี่ย โอ้ โอ้ไม่เอาไม่เปิดกบละ คือแบบรอบแรกโคตรเกลือเลยรอบแรกได้แบบห้าดาวล้วนอ่ะคือ เกมช่วยทีนะคือแบบตอนรอบแปดปีอ่ะอยากให้ไปแบบมีเกียร์ของมีเกียร์ครบรอบอ่ะแล้วเอาไอ้พวกตัวห้าดาวออกไปได้ไหมวะเนี่ยเออแบบ มันมัน มันบั่นทอนจิตใจเอาจริงนะเว้ยถ้าเกิดแบบสุ่มแล้วมันได้ห้าดาวล้วนอ่ะ โอเคครับผมก็ อือหือ มันเกลือ ทำไงดี ทำไงดีทำไงได้ครับผมก็ สำหรับรอบนี้เกียร์ไม่เปิดมาละ เดี๋ยวผมเอามาเปิดเดี๋ยวผมเติมแพ็คนี้ครับผมเดี๋ยวได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบรูบี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบรูบี้แล้วก็ของ พี วี พี นะครับผมอีกสามอาทิตย์ก็ได้ อีกสามอาทิตย์ก็จะได้มาอีกแน่นอนคือหนึ่งคือสามร้อยนะครับผมก็ได้มาอีกสามร้อยนะนะ ก็เป็นเท่าไหร่ละเป็นสี่ร้อยห้าสิบบวกของเป็นสี่ร้อยเก้า สิบ ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถ้าเกิดเงินเหลือๆอาจจะเติมแพ็คขนนกไปอีกก็ได้มาอีกหกสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ก็เป็น อ่า ห้าร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเปิดที่ตัวหมดเลยนะ เพราะว่า เกียร์มัน คือแบบออกยากจริงทุกคน นี่ครับผม เปอร์เซ็นต์ออกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ใครหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้รอบเนี้ย เดี๋ยวนะ กดมือกด รอบเนี้ยทั้งไม่ว่าจะเป็นตู้อินุยาชะหรือยาชาฮิเมะหรือว่าจะเป็นเกียร์เนี่ยออกโคตรยากครับผมคือโอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมความเกลือของผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมผมก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะก็ ไม่รู้ว่าจะมาเปิด อี พี ตอนไหนนะเพราะว่า เงินผมก็ไม่ค่อยจะมีจะเติมด้วยนะแล้วก็ ด้วยที่สภาพดวงผมก็เออก็ก็ดูเอานะครับผมนะแล้วก็ ไอ ดี ที่ผมเล่นผมก็เล่นไม่กี่ ไอ ดี นะนะ โอเคนะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมผมก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊าย